ลูกพี่
มา
นะ
เป็นยังไง
แบกเสียมย่าง <laughs> เป็นผู้นำหมู่บ้าน
เอาหยัง
โคอีโดย ไปไปอย่าเว้าดู โอ้ เด็กน้อยก็ม่วนเพราะเด็กน้อยเนาะ ไหนมะม่วงฉันอะโตหรือยัง มีแต่ดอก
เอามันเบิดหน่วยมันก็งามเนาะ แม่นยามบักม่วงเลย
ขึ้นหลายอำอายสัตว์
ก็ดอกคือเนาะ
บ่ได้มาตัดหญ้าเลยติ
จับกันบน
เจ้าอยู่สองหน่วย <laughs> เจ้าอยู่สองหน่วย
เนาะ มันบ่แม่นยามบักม่วง
หมักซีดา ไม่เห็นลูกเลยลูกเสีย
เนาะสีดา เป็นหนังฝรั่งนะ
อุ้ยทำไมรกอย่างนี้
สีดานี่ฝนถือฝนมาเรื่องนี้ วิ่งไม่ไปตัด ไอ้บ่มีเบี้ยไอ้ไง ก็มาปีนี้คือว่า
<laughs>
เอาให้
หูตัวว่าเจ้าของเฒ่าแล้ว ตกมาปีนี้เมียว่าซั่นเพิ่นจม
เมื่อเฮ็ดหยังเรา
ฉันเอามีดมาอยู่นะ โอ้ ดอกม่วงตัวนี้
คำแปลก็คือเป็นแต่เป็นน้อยแต่สื่อมาก ไม่เห็นเป็น สื่อมากก็เป็นน้อยเป็นดอกก็ แต่สื่อแล้ว
ปาดขาเจ้าคือเหี่ยวแท้
เอายังไงคือคนมาสดชื่นถึงก็ได้
สดชื่นแล้วติ
สดชื่นแล้ว หลายก็ได้
สดชื่นว่าซั่น
สดชื่นเลยนี่ เออ งามก็ได้
งามงามงาม
งามก็ได้ถือผล
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นงาม
อืม รักษา